สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาผลงาน ปั้นฟองดองพระพิฆเนศปางประทานพรเหนือน้ำนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นองค์แรกนะคะ ปั้นจากฟองดองคือทานได้ทั้งหมดเลย เป็นน้ำตาลปั้น ส่วนสีที่ใช้ก็เป็นสีฟู้ดเกรดทั้งหมดนะคะ มีความปลอดภัยสูง ก็ทานได้ทั้งหมดเลย งานที่จะทำก็คือเป็นองค์พระทั้งหมด 5 องค์นะคะ อันนี้คือองค์แรก อีก 4 องค์ เพื่อนๆก็ติดตามชมกันนะคะว่าอีก 4 องค์นั้นจะเป็นองค์อะไร แล้วก็รวมกันแล้วอยู่ทั้งหมด 5 องค์แล้วจะหน้าตาเป็นแบบไหน สีสันสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้เอาภาพมาให้ชม 360 องศา เป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว 1 องค์นะคะ ติดตามชมกันด้วยนะคะว่าผลงานเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ